เดี๋ยวจะเข้าไปจับปลาในในป่าปรือนะครับ อาจจะมีปลาช่อนนอนอยู่นะครับ มันไม่ออกมา เดี๋ยวจะไอ้ดุกก่อนเลยครับกำลังไปแล้วปลาดุกปลาดุก แบบว่าโคตรหอยอะ ปลาดุกก็จับยากนิดนึงครับต้องต้องเอานิ้วเข้าเข้าระหว่างเงี้ยงมันสวนจับมาอย่างงี้ ฮะ ไหนอะ ไปป่าไง ได้เลยครับปลาดุก ปลาหมอใหญ่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว มาดิเอามาดิ นี่นี่ มันน่าจะมีสองตัวนะครับอีกตัวนี่ เห็นหัว นี่อีกตัวครับ ตัวน่าจะมุดกินอยู่ ช่อนน้อย อีกตัวสองตัว อันนี้ว่าหมอนะ นี่ไง นั่นไงนั่นไงไปแล้ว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 มับ มันแอบอยู่ยังไม่ออก ต้องควานดีๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปก่อนเดี๋ยวผมผมเห็นตรงนี้หัวตรงนี้ตัวน้อย เดี๋ยวตรงนี้ก่อน เนี่ยเห็นไหม มันมันแค่ออกมาหายใจหน่อยเดียวเอง มีหน่อยนึง ขอบไปครับ บ๊อบ ตัวนี้จับง่าย มีกี่ตัว มีตัวเดียวครับนี่อีกตัวนี่อีกตัว ยิงเข้ายิงเจอ นี่อีกตัว มันโผล่หัวมันหน่อยเดียวเองอะ ลองดูให้ดี มันโผล่หัวมันนิดเดียว กูนี่อีกตัวว่ะเยอะแยะหมด มุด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  สุ่มปกติ
นี่ก็ไปไหน
มับ จับก่อนเลย ไปที่ไหนอะนี่นอนนิ่งเลย มับ ควานครับต้องควานควาน นี่อีกตัวโอ้โหอยู่ที่เดียวกันเลย แต่ลองจับกันได้ไหม ไปแล้ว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  โอ้ยสองตัว
สองตัวเลยไปแล้ว
อันนู้นแล่นไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ตรงไหนวะ นี่บอกวะ มันจะปลาปือครับ แอบ มับ แต่เราก็มาจับแถวนี้เฮ้ยเหยียบอะไรวะ เอาหมอเลยปะ ทำท่าลื่นๆอ้อหอยเหยียบหอย เนี่ย ผมคิดว่าอีแอ่งนี้ต้องมีนะ แต่ยังไม่เห็นนะครับแต่คิดว่า จากการคาดเดาครับ นี่ไง มีตวงแล้ว ไหนวะ ปลาหมอ เจอหมอเอาหมอก่อน ขันน้อยครับ เดี๋ยวคำดูข้างๆก่อนเผื่อมี นี่ไงเจออีกตัวละ ตัวไม่ใหญ่ครับ อือหือสองตัว ต่อหนึ่งตัว ตัวเล็กด้วยนะไม่เจอไปแล้ว รอดไหมออกมานี่
ตัว
ใหญ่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  นี่ใหญ่หน่อย แต่ก็ไม่ใหญ่มาก ใหญ่หน่อยเดียว
ที่ต้องทิ้ง
มับ นี่ใหญ่หน่อยครับ เมื่อกี้เหมือนเหมือนเหมือนต้นควานเหมือนตัวอีกตัวนะ นี่ไง มีจริงด้วย สองตัววะ เอาไงอะทีตัว กูใหญ่ว่ะ ใหญ่คู่เลย ใหญ่ใหญ่คู่เลยเนี่ยสามตัว
ไอ้ไอ้นี่กระโดดออก
ตัวใหญ่ก่อน มับ มับ ใครเขาจะว่ากูจับปลาสองมือไหมเนี่ย ปลามันเยอะครับเราต้องจับสองมือ ดูดิมีตัววะ ไปแล้ว ไม่ไปตัวนั้นแหละ เขาอยู่อีกตัวนี้ อยู่ข้างๆกัน สักน้อย ไม่ได้ไปไหนอะดูแล้วป่าปือป่าเนี่ย เป็นสิบยี่สิบโลอะดูแล้วอะ นี่ตัวนึง ไปไหนวะ ต้องอีกคนนึงไล่อีกคนนึงออกไอ้นั่นวะคนจับวะเหมือนที่ไล่ให้หมาอ่ะ ปวดหลังเลย ไปควานต่อครับ โอ้นี่อีกตัวเนี่ยนอนข้างกันเลยเนี่ย ข้างตัวเมื่อกี้เลย จะใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง เป็นยังไงกันวะจับยากจับเย็นไปไหนวะ ตรงนี้ไปยัง หมอ นี่ไง ไปไหนแล้ว ชับ เจอแล้ว
โดนตำส้มตำที่ละ
อือหือ แค่ไม้เข้าหัวเลย ไม้เข้าหัวเลย ล็อก
ตัวเล็กมันใหม่
แพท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 มับ ไป เดี๋ยวปลาไปไว้สักรอบก่อนครับทำท่าเดี๋ยว แช่ไว้งี้นานเดี๋ยวตายหมดครับ ปล่อยไว้เลยมาจับใหม่ ออกไม่ได้ ปือพันคอ ไป โอ้ยนี่ก็หลายโลเลยเนี่ย ยินด้วย นะ เสียงเขาแกเขาแกน่าจะกำลังออกมา ไปก่อน โครม โครม เนี่ยมาล้างกันเองอะมาล้างแหละ แต่ไม่ต้องล้างแหละมาล้างกันเองแหละ อย่าเด้ออย่าโดดเด้อ ฟึบ เยี่ยมบ้อง ปลาน้ำจะขนขนยังเปื้อนเหมือนเดิม เดี๋ยวคัดปลากัน อันนี้ปลาดุกอันนี้ปลาซ่อนน้อยอันนี้ปลาซ่อนใหญ่ นี่ครับ อันนี้ไปใส่ก่อน อ่ะแล้วปลาหมอใส่ไหนอะ หัวแตกแล้วมั้งฟังเสียงหล่นไปดิ กับปลาช่อนน้อย ป้า
จะไปให้
ปลาใคร ปลาหมอ จับเปล่า
ให้นมมูให้